สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูที่เรากรอกข้าวแล้วก็เรียงไว้เรียบร้อยแล้ว ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ มันจะตกค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เรียงเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ ที่เราขนมาได้ รถเนี่ย รถคันขาวเนี่ย ที่เราไปขนมาน่ะ ตากเสร็จแล้วเราได้ 77 กระสอบนะคะ เนี่ย อยู่นี่ 77 กระสอบด้วยค่ะ เนี่ย ใส่ถุงใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว กันชื้นเราก็ต้องเอาพาเลทมาวาง นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าแยง ผ้าแยงเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือกันฝนสาดนะคะ นี่ เราเอาผ้ามาปิดเพื่อกันฝนสาด เผื่อฝนจะมาเนาะ เมื่อวานยังมาโปรยๆ นี่ กันฝนสาดนะคะ นี่ เราขนมากับรถคันนี้นะคะ นี่ ทั้งหมดใส่ถุงเสร็จแล้วได้ประมาณ 77 กระสอบปุ๋ย นี่ ผ้าแยง ผ้าแยงเรา นี่ ผ้าแยงที่เราตาก อันนี้เอามาจากบ้าน อันนี้ก็ซื้อใหม่เนี่ย หมดเป็นพันอีกเนี่ย ซื้อใหม่ ผ้าแยงสีฟ้าคือซื้อใหม่ นี่ก็จะประมาณนี้ละค่ะ พาชมประมาณนี้ละค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ครึ้มทั้งวันเลยนะเนี่ย ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือครึ้ม อากาศหนาวหรือยังไงก็ไม่รู้ นี่ตอนเย็นๆ ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้ว อะไรเสร็จแล้ว เนี่ย ปุ้มปุ้มอารมณ์ดี นี่ผัก จะมาให้ดูผัก อันนี้คือต้นมะเขือเทศเด้อค่ะ นี่กำลังเกิดใหม่ นี่ต้นมะเขือเทศนะคะ นี่ อันนี้คือต้นพริก อันนี้น่าจะต้นหญ้านะเนี่ย ต้นหญ้า อันนี้ต้นหญ้า อันนี้ก็คือต้นหญ้าเนี่ย ต้นหญ้า นี่คือต้นมะเขือเทศ นี่ต้นพริกเรา ไม่ต้องถอนลูก ไม่ต้องถอน มันเป็นต้นมะเขือเทศ เฮ้ย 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 เจ็บ เจ็บ พามาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่ อันนี้ก็เหี่ยว เพิ่งรดไปเอง นี่ เพิ่งรดน้ำไปน้องก็ฟื้นนะคะ สวยๆ อันนี้ก็โดน ไม่ใช่โดนอะไรนะคะ กำลังสวยโดนปุ้มปุ้มเด็ดเล่น เนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย เด็ดเล่นอย่างเดียวเลย ปุ้มปุ้ม เนี่ย คนขี้ดื้อเนี่ย คนขี้ดื้อ เด็ดเล่น ดูทำ <laughs> เฮ้ย นี่ กินกับลาบ กินกับก้อย ดูทำ ดูทำ หวัดดีค่ะก่อน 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 ทำดีๆ ทำสวยๆ พามาดูต้นไม้สวยๆ ตอนเย็นๆ ค่ะ ต้นไม้ริมรั้วนะคะ ดอกไม้ริมรั้วสวยๆ สวยมากเลยเนาะ ดู สวยมาก สวย ดอกไม้ริมรั้วนะคะ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ